เดือนมกราคม วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติ หลวงปู่เลยเทศเรื่องความเคารพในพ่อในแม่ในครูในบา แม้นเราเป็นเด็ก ครูบาก็เป็นผู้สอน ครูอาจารย์ก็เป็นผู้สอน ใครเป็นผู้สอนก่อนพ่อกับแม่ ต่อมาก็คือครูบาอาจารย์ เมื่อเราโตแล้ว มีครอบครัวแล้วออกจากพ่อจากแม่ไปสร้างบ้าน สร้างเรือนใหม่ก็ตาม แล้วก็รวมว่าวันนี้เป็นวันเด็กคือวันที่เรา ได้กราบพ่อกราบแม่ อยู่ตลอดอยู่ตลอด ถ้าใครคิดแบบนี้ได้ทำแบบนี้ได้ผู้นั้นก็จะเจริญ วันนี้วันเด็กอ้อไปกราบพ่อแม่ กราบครูอาจารย์ เพราะวันนี้วันเด็ก ไปทำบุญที่วัดนั้นวัดนี้กับครูบาอาจารย์ของเรา ที่เราเคยได้พึ่งพาอาศัยท่าน วันนี้วันเด็กคิดถึงใครล่ะคิดถึงครูบาอาจารย์ที่สอนกอไก่ขอไข่ขอขวด คิดถึงใครละบ้างล่ะเอ้าที่พอที่จะคิดถึงได้ ผู้มีอุปการะคุณกับเราไปที่ ทำไมจึงบอกว่าวันเด็ก พวกเราคิดไม่ถึงนะ วันเด็กตัวนี้อาจจะ เป็นคำที่คนเราคิดไม่ถึง ในสมัยนี้ก็คิดว่าจะเป็นวันเด็กโดยถ่ายเดียวหารู้ไหมว่า เด็กนั้นก็คือใจของเรา ถ้าใจของเรานี่ไม่รู้การที่ควรและไม่ควร ใจเราก็เป็นเด็กตลอดไป วันนี้วันเด็กปั๊บวกเข้ามาดูหัวใจของเราเป็นเด็กหรือไม่ เป็นผู้ใหญ่หรือยัง เป็นผู้มีสติกำลังปัญญาหรือยัง หรือเป็นลูกแง่อยู่ กินนมแม่อิ่มหรือยัง คำว่ากินนมแม่อิ่มหรือยัง หลวงปู่หมายถึงว่าเรามีสติกำลังปัญญา ที่จะทดแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ได้หรือยัง พอถือว่าวันนี้เป็นวันเด็ก วกเข้ามาดูหัวใจของตัวเองว่ามันเป็นผู้ใหญ่หรือยัง เป็นเด็กก็เป็นเด็กที่มีสติกำลังปัญญาหรือไม่ พอที่จะไปกราบพ่อแม่ครูอาจารย์ตามสถานะของใจที่มันเป็นเด็กได้หรือไม่ ปรับสภาพจากใจเป็นเด็กให้เป็นผู้ใหญ่ สร้างความเมตตาแก่เด็กๆได้หรือไม่ พอถือว่า วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติ เป็นวันเสาร์ที่สิบสี่ เป็นวันเด็กแห่งชาติ ชาตินี้วกเข้ามาที่ชาติใจของเราด้วย ว่าใจของเราเนี่ย ยังเป็นชาติเด็กอยู่หรือไม่ ถ้ามันเป็นชาติเด็กอยู่ ก็เพียรพยายามที่ปรับสภาพ จากชาติเด็กให้มันเป็นชาติผู้ใหญ่บ้าง มีสติมีกำลังปัญญารู้บุญรู้บาปรู้การที่ควรไม่ควร เคยทำชั่วมาแล้วก็ละชั่วทำดีซะ เคยมีกิริยาท่าทางที่ไม่ดีกับพ่อกับแม่กับครูอาจารย์ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ก็ทิ้งซะกราบขอขมาแล้วเริ่มต้นใหม่ ทิ้งใจที่มันเป็นเด็กเป็นเปรตเป็นผี ให้ใจเป็นผู้ใหญ่ ถ้าใจมันเป็นเด็กเป็นเปรตเป็นผีมันไม่รู้บุญไม่รู้บาป แต่ถ้าใจเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะรู้บุญรู้บาปรู้การควรที่ไม่ควร นั่นแหละจึงเรียกสมมุติว่าวันเด็ก วันเด็กก็คือวันใจของพวกเรานี่แหละ วันเด็กแห่งชาติก็คือชาติใจของพวกเรานี่แหละ ถ้าพวกเราสามารถที่จะปรับสภาพละชั่วทำดีได้ พวกเราก็จะกลับกลายเป็นผู้ใหญ่ ชาตินี้ก็เป็นชาติผู้ใหญ่ ใจนี้ก็เป็นใจผู้ใหญ่ไม่เป็นใจเด็กอีก ถ้ายังนึกตึกตองไม่ได้ ยังมีความโกรธอยู่มีความแค้นอยู่ มีกิริยาท่าทางที่เลวๆซ้ำๆอยู่ก็แสดงว่ายังเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ก็คือผู้ดี เด็ก เปรียบเสมือนไอ้กุ้ยก็คือไม่รู้เรื่อง เราจะเป็นไอ้กุ้ย หรือว่าเราจะเป็นผู้ดี เราจะเป็นเด็กหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่แยกแยะให้ได้ เป็นผู้ใหญ่ดีกว่าเด็ก ถ้าเป็นเด็กตลอดไปเด็กตลอดไป ในโลกนี้หรือกามโลกรูปโลกและอรูปโลก ก็ไม่สามารถที่จะมีผู้ใหญ่คือมีผู้รู้บุญรู้บาปรู้การควรและไม่ควรอีก ก็จะเป็นเด็ก อย่างนี้ตลอดไปตลอดไปคือเป็นพวกปัทถปรมะตลอดไป พวกอุคติตันตันยูวิปติตันยูเนยยะที่เป็นผู้ใหญ่ ไม่มี มีแต่เด็กนี่พวกปัทถปรมะเป็นเด็กเท่านั้น พวกไอ้กุ้ยเนี่ยพวกปัทถปรมะเด็กตลอดไปเด็กตลอดไปไม่รู้เรื่องก็จองงอแงอยากได้แล้วก็ร้องไห้ ไม่รู้บุญไม่รู้บาป ตามปฏิภาษาของเด็กนี่พวกปัทถปรมะคือแยกแยะนะอุปมาอุปไมยแค่นั้น พอถือว่าวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติ อยากให้พวกเราวกดู ใจของเราว่าเป็นผู้ใหญ่หรือยัง ถ้ามันเป็นเด็กอยู่คือเรายังทำชั่วอยู่ก็เลิกซะ เลิกคือละชั่วทำดี และผู้ที่ดีแล้วก็ดียิ่งขึ้นไปก็จะเป็นผู้ใหญ่ตลอดไปตลอดไปขอโมทนาด้วยสาธุ